ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆจึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์และมีชีวิตที่สะอาดที่เจริญมั่นคง
ได้เริ่มมาอยู่พะโต้เมื่อประมาณปีสามสาม สมัยนั้นก็มีการบุกรุกทำลายป่ากันมากมายทีเดียว ก็ได้ปรารถนาตัวต่อชาวบ้านว่าจะทำอย่างไรให้ป่ามันเหลืออยู่ จะทำอย่างไรให้มนุษย์เราที่อยู่ที่นี่อยู่กันอย่างมีศักดิ์ศรีและอยู่กับป่าได้ ก็เลยใช้แนวพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวว่าถ้าจะให้ประชาชน ปลูกป่าในแผ่นดินเราต้องปลูกต้นไม้ในใจคนซะก่อน กระบวนการปลูกต้นไม้ในใจคนก็คือใช้กระบวนการของเวทีชาวบ้าน นั่งพูดคุยเพื่อจะส่งเสริมให้มีต้นไม้ในหัวใจแล้วหลังจากนั้นก็จะนำต้นไม้ในใจไปปลูกในพื้นที่ถึงปัจจุบันเราเห็นรูปแบบการเกษตรเปลี่ยนไปจากสวนกาแฟเป็นเกษตร เชิงนิเวศที่เราเรียกว่าเกษตรสี่ชั้นมีลักษณะนิเวศเหมือนกับป่า ก็เหมือนกับว่าเราได้ยึดพื้นที่กลับขึ้นมาเป็นป่า โดยได้รับความยินยอม พร้อมใจและพึงพอใจของชุมชนเพราะต้นไม้ทุกต้นเป็นต้นไม้ที่ประชาชนได้ประโยชน์และประชาชนปลูกจากหัวใจค่อนข้างจะมั่นใจว่าซื่อสัตย์ต่อต่อแนวคิดของตัวเองและวิธีการจัดการต้นน้ำแบบอยู่ร่วมกันกับคนเนี่ยมันจะสันติและยั่งยืนผมรู้สึกว่า ถ้าผมท้อถอยและจากไปสักคนหนึ่ง วันหนึ่งข้างหน้าธรรมชาติถูกทำลายก็แสดงว่าผมไม่ได้ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพที่จะรักษาทรัพยากรนี้เอาไว้เลย